เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ามาติดตามประเด็นเศรษฐกิจกัน แต่ว่าช่วงนี้ทิ้งท้ายไปด้วยเรื่องราวดีๆนะคะ เพื่อสนองความต้องการของกลุ่มผู้บริโภคที่ต้องการความสดชื่น แล้วก็เพิ่มพละกำลังในการทำงานนะคะ กระทิงแดงค่ะ เปิดตัวนวัตกรรมเครื่องดื่มแนวใหม่ ให้มากกว่าความซ่า เจาะตลาดเครื่องดื่มชูกำลัง ติดตามได้จากรายงานของคุณกมลพันธ์กมลวันการีพัฒน์ได้เลยค่ะ
นักกีฬา extreme ระดับโลก เจ้าของแชมป์ flyboard สองสมัย โชว์ลีลาลอยตัวเหนือน้ำ สร้างปรากฏการณ์สนุกซ่าโดนใจชาว extreme ในงานแนะนำ ready ซ่า เครื่องดื่มใหม่ในเครือกระทิงแดง ที่ให้พลังงานและความสดชื่น จากกัวรานาสกัด คาเฟอีนจากธรรมชาติผสมวิตามิน
ทั้งสองรสชาตินี้ได้ถูก เราได้ทำการวิจัยและพัฒนามาเพื่อให้ถูกกับลิ้นคนไทยนะครับ ทั้งสองรสชาติเนี่ยจะมีความอร่อยต่างกันโทนหนึ่งก็จะค่อนข้าง เป็นเป็นหวานเข้มข้นนิดนึงอีกโทนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของสดชื่นแบบสบายๆนะให้ให้ให้ได้ได้ได้เลือกซ่ากันทั้งสองแบบนะครับ
ready ซ่ามีสองรสชาติให้เลือกคือรสเลมอนกับรส mixed berry กมลวรรณการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน